สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดั้มซิ่ง นะครับ ก็ เดินทางมาถึง แก่งคอยนะครับ ถึงแก่งคอย ยังไม่ถึงไหนเลย <laughs> โอ้ยก็เดินทางคนเดียวครับ ก็จะเป็นวังเวงแบบนี้นะครับ ไม่มีเสียงน้อง EQ นะครับ ลืมบอกเมื่อวานนะครับ ก็ EQ น่าจะเปิดเทอมนะครับ เปิดเทอม ก็เลยกลับบ้านนะครับ กลับบ้านไปอยู่บ้านให้น้ำมาสั่นโอ้ยข่อยเลี้ยตัวลูกเจ้าของ <coughs> ก็ไปคนเดียวครับ ไปคนเดียวแบบ เหงาๆไป นะครับ ไม่แน่ถ้าโรงเรียนเขาปิดก็จะมาเหมือนเดิมนะครับ กับว่ารู้ว่าจะเปิดเทอมบ่เปิดนะ แต่ ได้ข่าวว่าน่าจะเปิดสิ้นเดือน แต่ไม่รู้ว่าจะเปิดได้หรือเปล่าเนาะ ก็เลย รอดูอยู่เหมือนกันครับ รอดูอยู่เหมือนกัน ถ้าไม่ได้ ไปโรงเรียนก็น่าจะได้มาด้วยกันอีกนะครับ เอามาพักปากอยู่หน้ารถนี่แหละ จะมาเหงาตัวท่านผู้ชม <laughs> พอได้แก้เหงาได้อยู่เด้ เสียงเกี้ยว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 นี่เด้ ก็ กระจกหน้ารถก็จะเป็นมัวๆหน่อยนะครับไม่ได้เสียด จริงๆแหละเอารถมาก็บ่ได้เตรียมพร้อมเตรียมอย่างมันก็เลยเป็นแบบ ไปก่อนมาก่อนนะครับ ดีที่ยังได้ที่หลับที่นอนอยู่ ดีที่ยังมีที่นอนมีผ้าห่มอยู่นะครับ ไม่งั้นนะมึง หนาว เมื่อคืนนี้ออกหนาว ว่าหนาวไหนไว้ดับเคียงลืมแม่งหิดบอกเต็มมาบอก คือลงนี้ไม่ต้องสืบ วันไหนไม่รู้นะครับ ก็เมื่อคืนก็แซงพี่เดชมาแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะแซงขึ้นไปน่าจะแซงคืนไปหมดแล้ว กับ ตาเปียกก็แซงมาแล้วนะครับ แต่เขาน่าจะแซงผมคืนหมดแล้วนะครับ พอผมแซงมาแล้วผมมานอนไหม <laughs> นี่แหละกระต่ายกับเต่าแซงแล้วมานอน <laughs> นอนอยู่กับฮอดดอกว่าซั่น ตื่นขึ้นมาแกล้งโคโลวะพี่น้องโอ้ย ปกติแล้วจะมีเมียเป็นคนปลุก ตื่นเนี่ยได้ไปเลย นี่หาแล้ว ได้ไป เมื่อคืนก็ได้นอนประมาณ ตี 2นะครับ ตี 2อะไหมตี 2กว่า มานอนอยู่ลาดบัวขาวครับสีคิ้ว อีกขั้นหมุนด่านเนี้ยมือเศร้านะเห็นว่าด่านสีคิ้ว ด่านอยู่หน้าเรือนจำมันน่ะ นั่นแหละ ก็เลยว่าให้มันวิดด่านนั่นซะก่อน จังสิลงมานอนจังสิหาหม่องนอนนั่นเนี่ย วิดนั่นแล้วก็นอนอยู่คู่ขนานเลยเหรอ ก็ไปเติมก๊าซเมื่อกี้ก็ไม่ได้เติม NGV พัดนะครับ ขั้นถาโดนพดก็เลยบาดเจ็บไปเลยเที่ยวนี้นะครับ 2,300 นะครับ เดี๋ยว ราคาของ NGV พัดมันก็ แพงกว่าก็จริงนะครับแต่ผมว่าตังมันน้อยกว่าตัวนี้นะ ถ้าเติมจริงๆน่าจะอยู่ประมาณ 2,000 นะครับ 1,800 1,900 2,000 ไม่เกิน 1,100 ไปประมาณนี้นะครับเพราะน่าจะฮอด 1,300 ไป 2,300 ไปได้ มันเป็นไปได้ยังไงวะ ถ้าตามเฮียนเถอะ ผมชอบแบบด่วนๆครับ แพงบ่วะเสียหน้าบ่ได้พูดดิ <laughs> คำว่าเบิ่น นี่ครับตอนนี้ก็อยู่ที่แก่งคอยนะครับมุ่งหน้าเข้าสระบุรี เดี๋ยวดูรถก่อนว่า เขาสิพาเรียนเส้นใดนะครับถ้ารถเขาเจ้าพาเรียนเส้นหลักผมก็ไปเส้นหลักเลยเหรอ เรียนทางเลี่ยงผมก็ไปทางเลี่ยง ขวาสุดเลยครับท่านผู้ชม ไหนเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ออกมาบังไปเดี๋ยวเจ้า เป็นไงล่ะรถเปล่าครับรถเปล่า ล็อกกี้ครับล็อกกี้กับซีรีส์ครับผม ล็อกกี้กับซีรีส์ครับขออภัยด้วยครับเห็ดมาใหม่แล้วครับ โมมาใหม่ครับผม อีก3 เดือนเจอกันครับห้างอีก <laughs> ขี่มักย่องเขาดิ ไม่ได้ไปเร็วนะครับ80เนี่ยไฟเลี้ยวผมช็อต กับพี่บักเลี้ยวเลย น่าจะมีตัวช็อตอยู่ รถเขาเจ้าคืองามเหรอวะ วิกเตอร์ไป ไปแล้วครับคุณ ลงหนางานใจพวกเนี่ย โอ้ยจักสิวางเลยเนาะท่านผู้ชม เหตุงานกับล่ากับเมียคือกัน นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับทุกคนนะครับคนทำงาน นะครับ สู้ๆครับ ผมก็ท้อเหมือนกันนะครับบางที หาตังค์ทั้งชีวิตทำไมกูไม่รวยไม่มีตังค์กับเขาทำไมไม่มีตังค์วะอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ ลองมองคนที่เขาด้อยกว่าเรานะครับ มันก็มีกำลังใจขึ้นมาหน่อย แสดงว่ายังมีคนลำบากกว่ากูอยู่นะอะไรประมาณนี้ ในความคิดผมนะ ยังมีคนที่ลำบากกว่าเราอีก เมื่อเช้า พ่อเขาโทรมาบอกว่า รถขุด ว่ามันพ่อผมนะแบบพ่อเฒ่า รถขุดเขาจะขายให้ 390,000 ว่าซั่น ขายให้100,000ก็บ่มีเงินแบบที่ใช้หนี้ <laughs> ช่วงนี้เอาไปซะก่อน เป็นโคมาสุรุ่น3ว่าซั่น มันเก่าโพด เกิดเอามาเนี่ยสายตรงสายแตกอะไรโอ้ ปัญหาเยอะ สูดีห่อไม่อย่างน้อย ถ้าจะเล่นจริงๆนะ ตอนนี้เดี๋ยว ผมยังรอลุ้นอยู่ระหว่างรถล่องกับ รถแมคโครนะครับผมยังลุ้นอยู่ เอาแน่นอนครับเบาเลียงเอาเนี่ยเอาแท้นะครับเอาแน่นอน แต่ว่าสิเป็น รถแมคโครหรือรถ หัวลากเขานะครับเอาแน่นอนครับ ยังให้คำตอบไม่ได้ว่าจะเป็น อะไร นะครับถ้าเกิดพ่อผมบอกว่า ไม่เล่นดีกว่าแมคโครไม่เอา นะครับก็คือ ผมก็จะตัดสินใจเอาตัวนี้นะครับเอารถล่อง ตอนนี้อยู่ที่พ่อครับผมให้พ่อเป็นคนเลือกให้เป็นคนตัดสินใจ ว่าจะ ให้ผมเดินทางไหนเท่านั้น นะครับให้พ่อกับแม่เป็นคนตัดสินใจให้ ผมว่า มันได้มาทาง ล่องก็ได้นะครับล่องก็ได้ล่องก็ได้ครับผม หรือแมคโครก็ได้ครับ ทำไมถึงว่าแมคโครก็ได้ นะครับ เจ้าของมีรถดำเราไหม แม่นไหนๆก็มีคนมาถาม เอาดินไปส่งแน่อีกคือเก่าแบบท่านผู้ชม ผมก็เลยว่ามันก็น่าจะได้อยู่นะ แต่เนี่ยเราก็อย่ามองระยะสั้นดิเนาะ เอาเดี๋ยวไปเบื้องระยะยาว ระยะยาวนะครับมองไปดูระยะยาว มองไปดูระยะยาวถ้าปีนี้ไม่มีคนจ้างนะครับปีหน้าคนก็ต้องรู้นะครับปีนี้จ้างคนหนึ่งปีหน้าก็ต้องจ้างสอง นะครับ ปีหน้าจ้างสองปีต่อไปก็จ้างสามจ้างสี่ไป นะครับจ้างสี่คนนะวันจ้างสี่นะ <laughs> ประมาณนี้นะคือเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ถ้าทำดีแล้วก็ทำได้นะครับทำดีแล้วก็ได้งาน แต่ถ้า พอผมว่าเอาแม่งคือว่าไปกันเนี่ย โอ้ยแม่ที่ให้คอยติดดากดินี่ โอ้ย ไปกับว่าไปเว้ยแม่มึงเอ้ย เอ้ยเลยบอกคำหยาบซ้ำ ตบปากตัวเองเดี๋ยวนี้ปะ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  <laughs> ไอ้ยังมาตีคู่กับเราอยู่แหมท่านผู้ชม บางทีก็ว่าเขาไม่ได้ครับเขาก็ แลนมาแบบ โอ้ยจากใจวางเลยมันจังหวะมันไม่ได้ นะครับผมนี่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สระบุรีแล้วนะครับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับสระบุรี ผมก็จะเลี้ยวซ้ายเข้ากรุงเทพนะครับทีนี้ พละหินกองหนองแควังน้อย บางปะอินนะครับขึ้นมอเตอร์เวย์ใหญ่พละผม <laughs> นะครับออกจากล้อนี้ผมหลงครับบอกไว้เลย <laughs> สนิทพายเย่ไปหลงอยู่อัน มองไปลงเขาอยู่พุ่นเด้อ <laughs> หลง นะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็มีเรื่องมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังตอนเช้าก็ประมาณนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ครับ อยากให้ทุกคนแบบ สู้ๆนะครับกับ อุปสรรคหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ บางคนผมเห็นคลิปพี่สุริยา ไอหนึ่งเรา ได้ใบขับขี่แล้วเขากรุงเทพเลยนะเห็นวะได้เบิ่งวะ นี่ครับผมยกโป้ให้เลยนะครับ สุดยอด เข้ามาแบบบ่รู้ว่าสิได้ขับรถอีหยังจังไดแบบใดจังไดนะ แต่เดี๋ยวนี้เราขับ10ล้อพื้นเปียนะครับ10ล้อหรือ6ล้อวะผมก็เบิ่งว่าถนัดว่ามัน10ล้อล่ะ10ล้อยาว หรือ6ล้อยาวนี่แหละครับ คันใหญ่กันครับ ก็เป็นกำลังใจให้พี่แกเลยครับก็หวังว่าแกคงจะได้ขึ้นเทรลเลอร์ในไม่ช้านะครับคงจะได้ยินข่าวดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเลี้ยวซ้ายก่อนพี่น้อง นะครับผมอย่าตรงกันไปเด้อนะครับใครเคยตรงขึ้นไปบ้าง ผมครับบักแรก <laughs> เดี๋ยว คอยนี่แหละเคยตรงขึ้นไปอ่ะบักแรก ลงสะพานเกี่ยวลงพุ่นแล้วเข้าไปเป็นทางรถไฟอยู่แล้วข้ามทางรถไฟเซ่อยู่แล้ว มาหัดขับรถมือแรกพี่น้อง นะครับ หน้าเพิ่นก็นอนเนาะหน้าเพิ่นนอนนี่หน้าเพิ่นนอนหลับ <laughs> นำไปไงสระบุรีเด้อแม่งคอยกันพูดแล้วสระบุรีพูดแล้วขึ้นพุ่นเลยเหรอว่าจักนะ เพิ่นไปซอดออกแยกเสาไห้ มึงอย่าจื้อเหรอ <laughs> ถึงอยากหัวเจ้าของถึงย่านตำรวจจับนะครับ แต่ไม่โดนจับนะครับเพราะว่าผมไปช่วง ประมาณตี 5นะครับ รถน้อยบีบแตรใส่เป็นแถวเหรอพี่น้อง <laughs> ยังไง <laughs> นะครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับเว้าเนื้อหัวม่วนกันเนาะพี่น้องเนาะอย่าซีเรียสเด้อนะครับ ขอให้มีความสุขในการทำงานนะครับขอให้มีความสุขในการรับชมคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ